ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ พบกับผมกับภารกิจทหารช่วยเหลือประชาชนครับ ครั้งนี้นะครับผมจะพาไปติดตามภารกิจของพลเอกโดมศักดิ์คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ครั้งนี้นะครับท่านไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดหนองบัวลำภู ตามโครงการของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้วติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
นอกจากเราจะประสบปัญหาภัยแล้งแล้ว เราก็ยังมีปัญหาน้ำท่วมประจำทุกปีนะครับ ปีล่าสุดได้อพยพไปอยู่บนถนนเส้นหลัก
ยินดีต้อนรับสู่ภาคอีสานครับ ครั้งนี้ผมพาทุกท่านมาจังหวัดหนองบัวลำภู ติดตามภารกิจของพลเอกโดมศักดิ์คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ เดินทางตรวจการปฏิบัติงานการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งตามนโยบายของรัฐบาล ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยรับฟังการบรรยายสรุปจากสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งเป็นหน่วยที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และการกักเก็บน้ำในฤดูแล้งนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ สำหรับการตรวจพื้นที่การดำเนินโครงการนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ แห่ง แห่งแรกครับ โครงการขุดลอกแหล่งน้ำอ่างหนองหินตั้ง โครงการที่สองครับ โครงการขุดลอกแหล่งน้ำอ่างหนองโศกรังครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอโนนสังครับ โครงการที่สามนะครับ โครงการขุดลอกแหล่งน้ำหนองคูคต บ้านหนองสวรรค์ ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมือง และโครงการที่สี่ครับ เป็นงานขุดลอกสระเก็บน้ำธนาคารใต้ดิน อ่างเก็บน้ำห้วยอาฮีนะครับ อยู่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ไปติดตามรับชมในแต่ละโครงการพร้อมกันเลยครับ
ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อทำการเกษตรนะครับ ยิ่งหน้าแล้งนะครับ เดือนมีนาเมษานะครับ ชาวบ้านที่พบปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องแหล่งน้ำครับ
รัฐบาลเพิ่นเล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือ เพิ่นก็ มีแผนสิเอางบประมาณงบกลาง ของรัฐบาลผ่านกระทรวงกลาโหมมาซอยพี่น้อง
สำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งตามนโยบายรัฐบาล ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนในพื้นที่ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุทกภัย และกักเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ในฤดูแล้ง ทั้งนี้นะครับ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุด รวมทั้งข้อคิด ข้อห่วงใย คำแนะนำในการปฏิบัติงาน มาถ่ายทอดให้กับกำลังพล และส่วนราชการในท้องถิ่น สร้างขวัญกำลังใจ และเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนตามเจตนารมณ์หลักของกองทัพไทยต่อไปครับ